มีหน้าล่ะ ถ้าหากว่าหน่วยเหนือสั่งมาปุ๊บ หน่วยล่างไม่ทำตามไม่ได้ผิดผิดระเบียบผิดอะไรก็ว่ากันไปสารพัดร้อยแปดผิดล่ะ ไอ้ตรงนี้ต่างหากลุงก็พยายามบอกว่า นะ ก็ต้องดูสถานการณ์เหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้มีคำว่า except ทั้งนั้นแหละครับ แปลว่ามีคำว่ายกเว้นคำว่ายกเว้นเรื่องอะไรกับใครตรงนี้ก็สำคัญมาพิจารณาตัวเนี้ยไม่รู้ถ้าเป็นผมก็ต้องคุยแหละครับว่า ถ้าเป็นการดูแลเนี่ยมาดีหรือมาร้ายวะเนี่ยมาทำงานแบบไหน ลุงก็บอกว่า ลุงออก กิ๊กก๊อก ก็ใน TikTok ถ้าอยากจะดู background ก็กดดูเดี๋ยวนี้ว่าลุงหงอกคือใคร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่รู้เขาดูกันหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไอเราในการที่นำเสนอนี้เราก็ไม่ทำ ใช่ไหมฮะ ถ้าเขาหากว่าสนใจคณะของเราพอที่จะอนุญาตให้เราเข้าไปในสถานที่มืดเพราะว่าต้องการอยากจะให้ผู้ที่อยู่หน้าจอได้รู้ว่าความมืดของถ้ำมันเป็นยังไงไปถ่ายทำให้ดูไม่ใช่หรอครับ เห็นไหม แล้วเวลาเกิดไฟแสงขึ้นมาแวบมันจะเป็นยังไงเนี่ย ลุงก็คิดว่า จะได้ ใช้โอกาสสถานที่โดยตรงแล้วก็เป็นการแนะนำ กับมนุษย์โลกกันแล้วกันว่าที่พูดเอาไว้ตั้งนานตั้งหนาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้น พอเวลามาถึงตรงนี้ ก็เป็นอะไรก็พูดคุยกันดูที่ว่ารอดูว่าเขาจะอนุญาตไม่อนุญาต ในระหว่างที่นั่งรอคอยตรงนี้ลุงก็มาเคาะเป้งๆอยู่ข้างนอกถ้ำกันแล้วกันนะ เนี่ยนี่ครับว่าราชการ จะเป็นราชการ ฝ่ายท้องถิ่นก็ทำนองเดียวกัน จะเป็นราชการหลัก ก็ไม่ต่างกัน นี่แหละคือระบบ นะที่เป็นลักษณะทางที่มันเป็นบล็อกนะ เพราะฉะนั้นไม่มีร่องของคำว่ายืดหยุ่นเลยครับ มีหน้า ประตูนิพพานมันถึงปิดตายมันตั้งนานนักหนาแล้วประมาณนั้น <laughs> ก็พอๆกันนะมั้ง <laughs> ใช่ไหมฮะ มันไม่มีใครที่ทะลุประตูนิพพานได้มีแต่ภาษาเนี่ยครับอันนี้ก็เหมือนกันนะ ดูซิว่าเขาจะอนุญาตไหม ให้เข้าไป ถ้าเขาอนุญาตให้เข้าไปก็ถือว่าเป็น อะไร จะเรียกบุญตาได้ไหมกับท่านที่อยู่หน้าจอ ใช่ไหมครับลุงก็จะได้ไป อธิบายธรรมชาติอันเป็นถ้ำกับความมืดตื้อ 100% เนี่ย ภาษาพุทธะบอกว่าอวิชชาอวิชชานั่นนะครับ ใช่ไหมครับ มันจะได้ยังลึกเข้าไปโดยแจ้งสักทีหนึ่งมันเรื่องราวของมนุษย์ <laughs> เรื่องของกฎกติกาหรือว่าระเบียบตรงนี้แหละครับ บ้านเมืองเราจะเป็นอย่างนี้ครับท่านมันเป็นมานานแล้วนะครับ นี่เขาเรียกว่าบังคับบัญชาตั้งแต่บนลงล่าง บนเนี่ยนั่งอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ล่างคือหน้างานเนี่ยแหละครับตรงนี้หน้างานไม่สามารถที่จะปิดหรือเปิดได้เลยถ้าโดนคำสั่งเพราะฉะนั้นหน้างานน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการวินิจฉัยเพราะฉะนั้นคนที่วินิจฉัยสำคัญที่สุดตรงนั้น ก็แปลว่าหมายเลขหนึ่ง ที่ดูแลอยู่หน้างานจะเป็นเวรยามแต่ละวันแต่ละวันก็ต้องเข้าใจให้ได้เพราะว่าสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ค่อนข้างจะอันเป็นสาธารณะ ก็คิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ้าหากว่าการท่องเที่ยว ถ้าผู้คนไม่รู้ แมวที่ไหนจะมาท่องเที่ยว ที่ผ่านๆมาก็มีแต่ฝูงลิงอยู่สองฝูงที่ผ่านมาเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นช่วงอย่างนี้เป็นช่วงที่เป็นจังหวะในการที่จะเปิด เห็นไหมเมื่อรับการสั่งตายอย่างเงี้ยปิดตายอย่างเงี้ย เอาอะไรมาเปิดที่เนี่ยครับ เนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเลยนะครับท่านเอ๋ยไม่รู้นะถ้าลุงวินิจฉัยนะครับ ใครไม่รักตัวกลัวตายใครไม่รักชีวิต นะ ไอ้ในถ้ำนี่ ลุงเดินถ้ำตั้งเท่าไหร่แล้วคนที่ต่อสายไฟมันจะไปต่อไว้ใกล้ๆให้ตีนเหยียบได้ไงวะ ใช่ไหมต่อไว้ห่างนู่นสายไฟก็อยู่เมนอยู่รอบนอกนู่นน่ะ กลัวไฟช็อตจะตรงจะตายเนี่ยอ้างถึงอ้างอิงที่เขาว่ามานะ แล้วมีการฟ้องร้องอย่างนั้นมีฟ้องร้องมานี่อาจจะเซ็นให้ดูรับผิดชอบเองชีวิตนี้ประมาณนั้นครับรวมทั้งคณะด้วยนะ <laughs> ก็พูดจาในเชิงต่อรองนิดหน่อยครับท่าน จริงๆลุงก็ไม่เคยใช้ในการต่อรองอะไรใครนะเพียงแต่แจ้งให้ทราบว่า เราก็มาไกลใช่ไหมล่ะจากกรุงเทพมาถึงตรงนี้ นะ ก็อยากจะทำงานชิ้นหนึ่งเพราะว่า มันเรื่องราวมนุษย์กับธรรมชาติ ในถ้ำก็จะเป็นธรรมชาติแวดล้อมก็คือธรรมชาติ ถ้าฝั่งธรรมชาติไม่เปิด มนุษย์มันก็เข้ามาไม่ได้ เมื่อเข้ามาไม่ได้ มันก็อยู่กับเป็นธรรมชาติไม่มีมนุษย์เข้ามาบูรณาการอะไรต่างๆนะสารพัดไม่มีอะไรต่างๆแล้วมันจะเจริญงอกงามได้ไงว่าจะรู้นะ ใช่ไหม หลักคิดแค่นี้เองนะฮะทำไมถึงไม่เปิดกันแค่นิดเดียวเองเนี่ยนิดเดียวเองนะ เอาหน้าแค่รูเข็มกันแล้วกันอ่ะ เห็นไหมครับ ไม่รู้นะถ้าเป็นลุงนะครับ นะ ผู้ที่อยู่ในหน้างานเนี่ยต้องรับผิดและรับชอบ แล้วก็ต้องอยู่ในสถานการณ์จริงด้วย มันต้องพิจารณาแล้วคนไหนไม่รู้คนที่ไม่มีดุลพินิจ ในการตัดสินใจเนี่ย โอ้ยเป็นผมผมก็ไม่นั่งแต่งตั้งเข้ามาดูแลจัดการใช่ไหมครับ เป็นผมก็ไม่แต่งตั้งเพราะฉะนั้น บุคลากรที่จะมาปิดเปิดตรงนั้นมันเป็นนาทีวิกฤต อย่างเช่นถ้าหากว่ามีอะไรต่างๆเกิดขึ้น ภัยธรรมชาติขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วใครตัดสินใจทีนี้ก็ต้องหน้างานตัดสินใจ มันนี่ถูกต้องไม่ต้องรอคำสั่งใครทีนี้ เมื่อเวลามันเกิด ภัยธรรมชาติอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับแต่รอคำสั่งเหรอ ตายหาพอดีเห็นไหมครับมันไม่ได้นะครับ เหมือนตัวบุคคลนี่สำคัญที่สุดไม่ว่าอยู่จุดใดก็ตามนะครับสถานะอะไรหน้าที่อะไรก็เหมือนกัน ทุกอย่างเมื่อเวลามัน ถูกบล็อกมันต้องมีช่องคือช่อง accept นะฮะ แม้กระทั่งในระดับโลกเขาเหมือนกันนะคุยกันทางแจ้งทางลับเห็นไหมครับ ไอ้นี่เปิดเผยได้เปิดเผยไม่ได้ แต่ในระหว่างนี้มันก็ต้องมีครับไม่มีทางออกนะซวยเลยครับ ทุกเรื่องครับมันต้องมีทางออก มันถึงจะไม่เกิดสิ่งที่มันเลวร้ายเกิดขึ้นมา อะไรทำนองนี้ครับลอง นำมาสิ่งนี้นำมาพิจารณาครับบรรดาผู้ได้แต่นั่งอยู่ใน หอคอยงาช้างสั่งอย่างเดียว รายงานปุ๊บก็สั่งอย่างเดียว เพียงแค่ ไฟไม่มาก็สั่งปิดเลยโอ้ อย่างนี้คนที่เดินทางมาไกลก็เลยเสียมูดไปหมดเลยนะครับแทนที่จะแจ้งให้กับผู้ที่เดินทางไปมาไม่รู้ถ้าเป็นผมเนี่ยครับผมจะไว้ทำหอยทำไมหอกระจายเสียงเนี่ย ใช่ไหม เพราะผู้คนไปมาได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้อันนี้ก็มาให้ เข้ามาก็ ไม่มีอะไรกลับไป แต่ละคนกลับไปเขาต้องด่าเมียพ่อกลับแต่เขาด่าในใจอ่ะ หรือไม่ประมาณนั้น เพราะเรื่องอย่างเงี้ยไม่มีตัว PR ให้กับผู้คนไปมาได้รับรู้เลยว่า สถานการณ์จริงมันเป็นเช่นนี้นะ ใช่ไหมครับก็บอกให้กับผู้ที่เข้าไปเข้ามาด้วย นะพ่อค้าแม่ขายก็เหมือนกันเขาก็ตั้งร้านขายของนู่นนี่ เนี่ย เพียงแค่ที่เองก็สามารถที่จะเปิดให้มันโฟลว์ได้ นะแค่ ไอ้ไฟดับโถ นะ <laughs> จริงไหม นะไฟฉายก็มียิ่ง ผมนี่เป็นคนต่อต้านมากโดยซ้ำไปนะว่า ห้ามเปิดไฟแสงสว่างไฟฟ้าในถ้ำ ผมต่อต้านมามากมานานนะครับ ไม่รู้ถ้าผมมีอำนาจสั่งการเนี่ยฮะ ประกาศในกระทรวงเลยล่ะครับ สถานที่ท่องเที่ยวทำได้แต่ต้อง1 2 3 4 5ไม่ใช่เปิดไฟให้สว่างโล่โจ้นี่รู้ไหม มันจะคืออย่าลืมไฟที่จุดไหนเนี่ยที่ใดมีแสงสว่างที่จะมีความร้อน เห็นไหมหรือ ที่ใดมีแสงสว่างที่จะมีความร้อน เพราะฉะนั้นไฟนิดเดียวมันเป็นความร้อนมันจะเริ่มต้นของร้อนมันทำให้กลืนกิน อะไรความชื้นในถ้ำได้ นะวันแล้วเราปีแล้วปีเล่าเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น ดีแล้วที่ไฟฟ้ามันดับแต่อนุญาตให้ใช้เฉพาะไฟฉายเข้าไปเท่านั้นเองนะครับไฟฉายอย่างนี้ได้ เห็นไหมฮะ อย่างนี้ก็สามารถนำทางได้เลยลุงกำลังพูดถึงว่าบรรยากาศของต่างประเทศเขานะก็มีการทำกันนึกเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ผ่านประตูเข้าไป20 บาทไม่พอหรอกถ้าหากว่าภายในมันน่าดูนะครับ ถ้ามันน่าดูนะ ถ้าไม่น่าดู สลึงหนึ่งเขาก็ไม่จ่ายอยู่แล้ว ก็ข้างในมันก็ธรรมชาติก็รังสรรค์เอาไว้มันน่าดูน่าชม ก็ต้องมีแสงสว่างก็คือไฟฉายนะครับ มันถึงจะดีที่สุดในการที่จะดูแลถ้ำด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วความยั่งยืนก็จะเกิดขึ้น ไม่งั้นก็ มันก็มีแต่ความแห้งแล้ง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 อยู่ ก็เพราะไฟฟ้าเปิดในถ้ำนี่แหละครับ มันแห้งแล้งทุกๆถ้ำในประเทศไทยเนี่ย ไม่รู้ถ้าหากว่าลุงมีอำนาจสั่งการเซ็นแม่งเดี๋ยวนี้เลยจริงๆถ้ำทุกถ้ำใช่ถ้าเปิดสถานที่ท่องเที่ยวไฟที่แสงสว่างก็ต้องไฟฉายอย่างเดียวนะครับแต่ห้ามใช้ตะเกียงเจ้าพายุด้วยนะครับมันเหม็นควัน มันเหม็นน้ำมันก๊าซอันนั้นห้ามเลย เพราะอะไรที่กำลังพูดนี่ก็คือถ้ำเชียงดาว